เออมาทำอะไรอ่ะพ่อหนุ่ม สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับลุง อ๋อสมัครงานเหรอเชิญด้านในได้เลยนะ ขอบคุณครับ รับกาแฟไหมคะ เชิญด้านในก่อนนะคะ สวัสดีค่ะที่นั่นสัมภาษณ์งานไว้ใช่ไหมคะ สวัสดีครับ อ๋อเชิญห้องต่อไปได้เลยค่ะ อ๋อมาสมัครงานเหรอครับ นานแล้วนะที่รัก ที่เราไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้น ผมก็ไม่ได้เจอคุณอีกเลย กลับมาหาผมได้ไหม ได้โปรดผมคิดถึงคุณเหลือเกิน มึงคิดถึงใคร ฮะอีนี่ใช่ไหมที่มึงลืมมันไม่ได้มันเป็นใครวะ มาดูซิ อ๋อ ไอ้นางตัวดีตัวนี้ เอ๊ะจะว่าไปแล้ว มันก็คือกูนี่หว่า ทำไมไม่เหมือนกันตรงไหนปากกามาวง มันคือกูเมื่อสมัยก่อนเวลาเปลี่ยนคงเปลี่ยนเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นฮะสมัยก่อนต้องยังไม่ทำศัลยกรรมไงพอทำแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ทำที่ไหนอ่ะ คุณหมอชั้นนำของประเทศไทย หมออะไร คุณหมอพรทิพย์ ไม่ ไม่จริงอ่ะ กงสีฝาไฉกงใสฝาฉี ที่รักวันนี้เราสั่งอาหารมากินที่บ้านกันไหมอ่ะ เขาว่าเอาไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่าอืมไม่เอาอ่ะเขาอยากกินอาหารที่บ้านจังเลยหมูกระทะแม่เดี๋ยวเขาโทรสั่งกันนะ เราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่าตัวเอง เตงอยากกินข้าวข้างนอกหรออืมแสดงว่าวันนี้เตงอยากเปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหม อ่า จริงๆแล้วคือคือ กูเกลียดล้างจานอ่ะกินเสร็จทีไรมึงใช้กูล้างทุกทีเลยแล้วมึงก็หนีไปนอนอีอ้วน ฮัลโหล ร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ หมูกระทะชุดจัมโบ้หนึ่งที่ค่ะมาส่งด่วนๆเลยนะคะ